นี่คือ All New GWM Tank 500 Hybrid SUV ที่เราได้มาลองสัมผัสเป็นครั้งแรกครับ ใช่แล้วครับ นี่คือ Hybrid นะครับ SUV ของ GWM Tank 500 นะครับ คือต้องบอกว่าเป็น Hybrid นะครับ ไม่ได้เป็น PHEV จากตอนแรกที่เรามีข่าวว่า เอ๊ะ อาจจะมีการเป็นรุ่น EV หรือเป็น PHEV เข้ามาหรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้ยังเป็น Hybrid นะครับผม ด้วยความที่ GWM Tank นะครับ เป็น Off-Road นะครับผม SUV ของทาง GWM นะครับ ก็เลยทำให้ตัวรถมีขนาดใหญ่ครับ ด้วยความที่ตัวนี้เป็นรุ่น Ultra นะครับผมบันไดข้างไฟฟ้าจะเลื่อนออกมาได้ แล้วก็เวลาปิดประตูก็เก็บเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Pro นะครับ บันไดข้างจะเป็นแบบ static ก็คือจะไม่สามารถขยับหรือว่าเคลื่อนไหวได้ครับ ก็จะค้างอยู่แบบนั้นแหละ แต่รอบนี้ครับที่ได้มาทดสอบรถเนี่ยต้องบอกว่าจะเรียกว่าทดสอบก็ไม่ถูกครับ เพราะว่าเหมือนกับได้แค่มาเช็คเรื่องของดีไซน์นะครับ แล้วก็ความใหญ่อลังการของมันระบบภายในรวมถึงห้องโดยสารครับว่ามีความใหญ่โตมโหฬารมากแค่ไหนครับ ตัวนี้ก็เป็น SUV 7 ที่นั่งครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ความสะดวกในตัวรถเพียบครับ ทั้งตัวเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับตำแหน่งเองได้ มี memory นะครับจำตำแหน่งเบาะได้ด้วย อย่างเบาะตอน 3 ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ สามารถที่จะกดเพื่อพับเก็บลงมา ให้สามารถกลายเป็นที่เก็บของได้ ซึ่งต้องบอกว่าสะดวกมากๆครับ เดี๋ยวไว้ตอนท้ายไปดูกัน เดี๋ยวมาดูเรื่องของห้องโดยสารแล้วก็ตัวเครื่องกันก่อนนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะครับผมพร้อมกับเทอร์โบผันแปร VGT นะครับ ส่วนของแรงม้านะครับอยู่ที่ 350 แล้วก็แรงบิดรวมนะครับ 616 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ DHT นะครับผมที่รองรับรูปแบบการขับขี่แบบไฮบริดสูงสุดถึง 11 รูปแบบ ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้ลองขับ ก็คงไม่รู้ว่า 11 รูปแบบนั้นมีอะไรบ้าง มาถึงตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมมีแต่เรื่องของข้อมูลตัวรถ ต้องบอกว่าเพราะว่าเรายังไม่ได้ลองขับนะครับ อาจจะเป็นรีวิวรถคันแรกที่ผมพูดถึงเรื่องของสเปค แล้วก็เรื่องของรายละเอียดตัวรถมากที่สุดก็ว่าได้ครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลองขับอะเลยไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยอะ แต่โดยรวมนะครับเรื่องของ interior design ภายในนะครับห้องโดยสารหรูหราอลังการมากเบาะครับโอ้โหนั่งสบายนิ่มครับแล้วก็ปรับไฟฟ้า ถ้าเกิดใครบอกว่านิ่มยังไม่พอต้องมีตัวนวดด้วย อันนี้ก็มีตัวนวดให้ด้วยครับผมสามารถจะกดให้มันนวดหลังเพื่อเพิ่มความสบายระหว่างการขับขี่ได้ ส่วนแดชบอร์ดด้านหน้านะครับทั้งจอหลังพวงมาลัยแล้วก็จอกลางครับใหญ่อลังการทั้ง2จอเลยแล้วก็เรื่องของรายละเอียดความละเอียดจอนะครับถือว่าดีเลยแหละแต่ยังไม่รู้ว่าเรื่องของตัวกล้องรอบคันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็ จากหน้าจอตรงนี้รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับเผื่อใครจะมาเสียบใช้งาน และสังเกตเห็นเลยว่าจะมีส่วนของโหมด Off Road ครับให้เลือกใช้งานด้วย ถัดจากจอกลางนะครับ ตรงบริเวณนี้มีดาวล้านดวง เอ๊ะ อันนี้มันไม่ได้เป็นจอนะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนกับ ของประดับตกแต่งแล้วก็มีไฟเจาะขึ้นมา แต่คิดว่าน่าจะปรับเรื่องของแสงดาวได้แล้วจะเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็เห็นไหมตัวชุดคอนโซลก็มา หรูหราอลังการมาก อันนี้คือโอ้โหมาเป็นแบบ ลักษณะของนาฬิกาอนาล็อกเลยครับ ด้านบนเป็นลายไม้ครับ ด้านล่างนี่จะเป็นลายเหมือนกับเกล็ดงูป่ะใช่ไหมหรือเกล็ดมังกร แล้วก็มีปุ่มกดฟังก์ชันหลักๆนะครับ อันนี้โอเคมากตรงที่ว่าเฮ้ยมันเลือกปรับเรื่องของอากาศภายในแล้วก็ความแรงพัดลมได้ โดยที่ไม่ต้องยุ่งกับตัวของหน้าจอครับนี่ครับพวกปุ่มกดใช้งานแบบทางลัดนะครับ ส่วนพื้นที่นะครับของเบาะด้านหลัง legroom คือถ้าเกิดสังเกตนะครับ ตรงนี้คือเบาะหน้าเขาแอบขับลึกใช่ไหมแบบถอยเบาะมาพอสมควรนะครับ ก็ยังเหลือพื้นที่นะครับ ตรงนี้ระหว่างช่องที่พักขานี่กว้างๆครับสบายๆ ส่วนตัวเบาะอันนี้ผมบอกผมนั่งหลังตรงไปหรือเปล่า แบบนี้ยังสามารถปรับได้นะครับ เอนลงไปเลย เอนลงไปเลย แทบจะนอนแล้วว่ะเห็นไหมดูดิ แล้วก็ถ้าเกิดขับตอนกลางคืนนะครับ ฟ้าใสๆสว่างๆ ก็น่าจะเห็นดาวจากตัวของ Panoramic Sunroof ที่แบบว่าใหญ่มาก ส่วนการ access หรือว่าเข้าไปโซนเบาะแถวที่ 3 นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ยากครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน อันนี้ครับเราไม่ต้องใช้ตัวผลักพนักพิงด้านข้างนะครับ แต่ว่ามาใช้ส่วนของตัวยกเบาะด้านหลังได้เลยครับ แบบนี้ยกขึ้นมาก่อนแล้วก็สไลด์แบบนี้ได้เลยครับฟึบนี่ครับข้างหลังนี่จะรู้สึกยังไงครับ โอเคหรือเปล่านะครับ นี่ครับก็จะมีพื้นที่ โอเคแต่ก็จะแคบนิดนึงนะครับ ก็ตามหลักอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวลองเลื่อนมาที่ตำแหน่งล็อกเบาะหลังสุดเลยนะครับ แล้วก็ลองดึงลงมา ตึ้งตึ้งตึ้ง <laughs> นี่คือจะสุดๆแล้วครับ โอ้ย นี่ครับต้องลองปรับด้านข้างดูครับ ถ้าเกิดว่านั่งในองศา เอียงประมาณนึงครับ อันนี้ก็จะพอมีพื้นที่นิดหน่อยอยู่เหมือนกัน แต่ก็ตำแหน่งของตัวเบาะนะครับ ให้ผมจะลองดูก่อนว่า เราสามารถที่จะ เอียงได้อีกหรือเปล่านะครับ นี่คือตำแหน่งของเบาะหลังครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ควบคุมด้วยไฟฟ้าที่อยู่ด้านหลังครับ อันนี้ก็สามารถจะพับลงมาจนถึงแบบปิดสนิทได้ นี่ ถ้าเกิดนั่งคนเดียว ก็กดลงมาได้เลย แล้วอย่าแปลกใจกับเสียงสปริงนะครับ ไม่ได้มาจากตัวเบาะไฟฟ้าครับ แต่ว่าพอดีมันจะมีส่วนนี้ที่มีสปริงอยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเบาะนะฮะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวข้างหลังก็สามารถจะนอนได้เลยเนี่ย <laughs> พับลงสองข้างแล้วนอนเอาอาจจะดีกว่า แต่ผมคิดว่าอันนี้ก็ มีสเปซกว่าที่ผมคิดไว้นะเนี่ย 170 ก็ยังนั่งได้ หลังรถนะครับเปิดมา ที่เก็บของอาจจะเล็กไปหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ใช่ครับ เพราะว่าเราสามารถจะปรับเบาะลงไปให้มันนอนได้เลยครับ แบบนี้ นี่ ก็จะได้พื้นที่ในการเก็บของแบบเต็มๆเลยครับ นี่ครับเรียกว่าสามารถขึ้นไปนอนได้เลยครับชึบ แต่นี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเหมือนกับ ของใหญ่ๆจักรยานสกูตเตอร์อะไรเงี้ยก็สามารถจะใส่ในนี้ได้ครับเผื่อใครไม่อยากจะเอาขึ้นไปข้างบนเพราะว่าความสูงตัวรถเนี่ยก็เกือบจะ2 เมตรแล้วมั้ง นะครับ อันนี้ก็เอามาวางข้างในได้ครับมีตัวล็อก car seat ของเด็กนะครับแล้วก็มาล็อกพวกของได้นี่ไงเห็นไหมมีให้หมดเลยเห็นปะ หาอะไรมาขึงมาล็อกของก็จะไม่เคลื่อนไหวครับที่ด้านหลังคือขนาดนี้ครับยัดได้หมดเลยครับยกเว้นตู้เย็นที่เขาห้ามขนส่งตอนนอนนะครับเพราะเสร็จนอนไปแล้วไอ้ตัวสารจะมีปัญหาครับอันนี้ก็ขนอย่างอื่นได้หมดเลย สบายๆใหญ่ๆครับมีตัวล็อกให้ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังครับมีนี่ ปลั๊กไฟเลยเป็นปลั๊กไฟจริงจังเสียบได้เลยครับตรงนี้คือ220 โวลต์ 400 วัตต์ครับ อยากเสียบชาร์จอะไรก็จัดไปเลยตรงนี้ครับ เอามาต่อปลั๊ก3ตาเป็นหัวแบบ Universal ด้วยนะใช้ได้กับทุกปลั๊กเลยอะแต่เหมือนจะยกเว้นปลั๊ก3ตาแบบไทยนะครับไม่มีเอ้ายังไงเนี่ย แอบเสียดายนิดนึงครับที่รอบนี้ยังไม่ทดลองขับกันเลยนะครับผมได้แต่มันลองนั่งอย่างเดียวอย่างไรถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นรีวิวนะครับที่ไปลองขับตามท้องถนนกันแล้วก็รอติดตามมาได้นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้า All New GWM Tank 500 คันนี้ครับ ไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่ช่อง droidsans ได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับในคราวหน้า